สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่เขาผู้ดอน ซึ่งอยู่ติดกับเขานางหย่อง เราจะไปเนินหกร้อยกัน ซึ่งเส้นทางก็ยังไม่รู้ละ ตอนแรกตั้งใจเอาไว้ไปถามผู้รู้พี่โอก็ใจร้อนไปหน่อย บอกถามแล้วไม่สนุกก็ว่างั้นนะครับ ตอนนี้พี่โอกำลังเตรียม อ่า จี พี เอส อยู่ ครับ จะถึงหรือไม่เดินหกร้อยติดตามครับ
นะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันสลับกันเอง <laughs> อ่า
ดีนะวันนี้เอาไอ้ ที่ใส่เบ็ดตกปลาออก เคยดูคลิปแล้วเฮ้ยมันมีร่องลึกดีว่ะ ได้พี่ โอเค ลื่น ใช้วิธีคลานสูตรเดิม โอ้โหร่องลึกพี่ ผมเข้าร่องเลยแล้วกัน อัพโหลดมาดีกว่าพี่ทางอัพโหลดเห็นไหม ครับ โอ้โหพี่เดี๋ยวแป๊บ
อ่อนละลุยเลย เยี่ยม อ่าได้ได้ อ่าอ่าอ่า
ได้ละ พุ่ง เฮ้ย ไอ ขาไม่ถึง
ใจเย็น เอานะ อ่ะ หนึ่งสองอึ๊บ อ่ะหนึ่งสองเอ้ย เบรกมือไว้ก่อนเบรกมือ ขึ้นขึ้นสันหิน ขึ้นได้เนาะสันไม้เนาะ
ผมกะพุ่งต้องพุ่งอ่ะ ขึ้นให้ได้ร้อยหนึ่ง
อ่ะโอเค อ่ะเอาหนึ่งหนึ่งสอง
นี่ผมพุ่งตรงนี้
โอ้โหสวยเลย
ผมกะพุ่ง
หนึ่งสอง
ผมกะพุ่งโดดตรงนี้แหละมันเลยดันผมล้มเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ เอานะ
ก็นี่ไงแค่นี้แหละ
ออกขวาไปเลยอย่าซ้ายดิ อ่ะไป เอาได้เอาได้หนึ่งสองสาม ขวาสุดเลยยาวเลยแรงสุด เยี่ยมเลย แตะเบรกนิดเดียว หน้าโคตรไว ขวาดีกว่า ใช่ <laughs> เราเราเริ่มเรียนรู้ ว่า โหแรงเหลือ ได้ได้ แต่ละ location จิบกาแฟนี่มันสุดๆทั้งนั้นแหละ อ่า ค่อยค่อยค่อย อ่า ได้ได้ได้ อือหือ ใช่ใช่ตามไปอยู่ ไม่ก่อนนะ อ่า เอาเลยส่งเลย เอาเอาล้อหน้าลงก่อน
มันฟรี
เออถอยลงก่อนอ่ะผมพยุงให้ ถอยก่อน
มันติดไอ้เนี่ย ต่อไปเลยนะพี่นะ
อ่ะ เอาเลย
ได้นิดเดียว
อ่ะหนึ่งสอง อ่า อ่ะ ใช่ ลงก่อนดีกว่า นะ อ๋อ เขาน่าจะไปมาล่ะ ใช่ โอเค อืม ผมไม่เอาด้วยผมไม่เอาด้วยคนหนึ่งอะ <laughs> เราเราล้มแปะเรายังไม่เจ็บนะเว้ย <laughs> อืม อ๋อมีไกด์ไกด์ตามหลัง อ๋อ นั่นแหละตัดเลย เอ้า ติดระหว่างง่ามไม้ <laughs> เออใช่ใช่ตรงนั้นก็มี อ่า เอ้ยอ่า อ่าในลายนี้แหละค่อยๆไป อ่าหนึ่งสองเอ้ย อ่าหนึ่งสอง อ่ารอรอ รอก่อนรอก่อน ตั้งหลักก่อน อ่า อ่ะไม่ล้ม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 ผมดันอยู่ อ่ะ ถอยแล้วก็เลี้ยวขวานะ ถอยแล้วเลี้ยวขวาค่อยๆเลี้ยวขวา อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลี้ยวขวา อ่าค่อยๆเลี้ยวขวา โอเค อ่ะผมพิงอยู่ อ่ะขอตั้งหลักก่อน เนินแรกที่เราไปล้มกันนี่กลายเป็นเรื่องจิ๊บไปเลยอ่ะ ชันกว่าแล้วก็ถนนไม่มีเลย
พี่ได้ไหม ไอ้ฝรั่งเมื่อกี้คงเสียหน้าดูนะไม่มีใครสนใจรอใครเลย อาจจะบึ้มบึ้มบึ้ม กระชากทั้งคันนะ เนี่ยตรงนี้เองพี่ โอ้เอาเรื่องว่ะ เดินดูทางกันดีกว่าพี่ ฝนตกป่ะพี่ เอาไงดี ตากฝนนะ เออ ฝนตกอะ ยังดีตกไม่แรงกลัวมันตกแรงแล้วน้ำมันมา เพราะเรามาก็ล่องน้ำ <laughs> เหมือนน้ำหลังคาน้ำหลังคาดูไม่เยอะนะแต่มันตกแป๊บเดียวน้ำหลังคาก็มาเยอะนะ มันนี่ภูเขาอะพี่ แรงแน่นอน เออเรามาทางนี้นี่ เพราะว่าผมปีนต้นไม้ตรงนี้จำได้ละ ทางเบี่ยง ตรงนี้ผมปีน ประเด็นมันก็คือมันเรียบก็จริงอะแต่พอมันขึ้นมันชันเงี้ย มันหักเยอะไปหน่อย เหมือนทิ้งไปเลย ตามมาแล้วพี่ ทรง ตูตัด <laughs> แหมเสียดายโกโปรไม่สู้ฝน จะดีดไฟดีดดินใส่โกโปรก็หน่อย ผมไม่รู้บันทึกว่านะเป็นไอ้ screen saver ไว้ น่าจะบันทึกอยู่หรอก ไอ้บันทึกเสียดายตายหาเลย ก็สรุปสำหรับคลิป เนินหกร้อยนะครับ ไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวมาใหม่ ทางแรกเราไปเจอทางออฟโรดแล้วก็วกกลับทางที่สองก็ฝนลงพอดีฝนหนักด้วย เลยพากันกลับ เอาไว้ติดตาม ภาคต่อไปครับ ทีละคันไหมหรือว่าได้เลย เดี๋ยวผมขอส่งลากนี้ก่อน ถ้าไม่ส่งไม่ขึ้น ใช่ ที่ผมถามทีละคันไหมก็คือ จอดลำบาก จอดดันลำบากนะพี่ โอ้โห พี่ดีดจังเลยอะ เพราะผมติดว่ะ โอเค เหลือผมนี่แหละ พี่ไปพ้นนั่นก่อน แล้วพี่จอดกันก็ได้ อาจจะต้องช่วย เออ ให้พี่มาเพื่อความสบายใจ โอเค เนี่ยไม่มีหินก็จบใช่ไหม โอ้โห พี่ เอาเรื่องว่ะ มันติดพี่ โอ้ โอ้ย กำลังบอกว่าขึ้นคันเดียวได้ไหม เหนื่อย หญ้าบัง ระวังหินแค่นั้นแหละ ผมกลัวหินกับอะไรรู้ป่ะ ร่องน้ำที่ขาไม่ถึงอ่ะ เอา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  เอาพี่ดับกันเลย เดี๋ยวผมจอดรถก่อน จอดไม่ได้อีกต่างหากไอ้หอก ต้องต้องจอดไหมนะพี่ ผมมีความรู้สึกรถผมจะหนักรถพี่นะท้ายอ่ะ น้ำหนักท้ายจะเยอะกว่า โล่งพี่เพราะพี่ทำให้มันลาบไปแล้ว แต่ผมชอบทอร์กมันจริงเลย บิดไปนิ่มๆเลย เออ เนี่ยนะ ซ้ายนี่เลยเหรอ มันไม่มีทางเลยนะพี่นะ ปัญหาคือไปทางไหนวะเนี่ย ไปพี่ออกหน้าไป เพราะพี่มี จี พี เอส นำ เนี่ยเบี่ยงซ้ายเนาะ ลื่น <laughs> ลื่นแถวบ้านลื่นใบไม้ ก็ ปิดคลิปจริงๆ ขึ้นครั้งที่สอง ครั้งแรกเจอฝนกัน พี่โอบอกยอมไม่ได้นอนไม่หลับนอนไม่หลับ อ่าเนี่ยดูคนนอนไม่หลับเนี่ยครั้งนี้กลับแล้วหลับแน่นอน
นอนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเดี๋ยวคืนนี้รู้หลับหรือไม่หลับ
ตกลงเนินหกร้อยก็คือหญ้ามันเยอะแล้วก็เมื่อกี้พี่โอขึ้นไปปั่นด้วยยางนี้นะ ที่เราไม่เปลี่ยนยางแบบนี้กันก็คือเราจะวิ่งทางดำด้วยเราอยากจะใช้รถ ตัวเนี้ยให้มันหลากหลายเพื่อที่ว่า อ่าอยากจะชักชวนแต่ละคนว่าเราก็ขี่รถเล่นๆออกมาจากบ้านนะแล้วเราก็มาเที่ยวเขาเที่ยวป่ากัน ใกล้ๆบ้านนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ เมื่อกี้นี้ผมเรียกว่าเขาภูดอนเรียกผิดนะครับเป็นเขานั่งหย่องนะ เนินหกร้อยเขานั่งหย่อง ผลสรุปก็คือขึ้นสองครั้งไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากว่าไม่มีทางไปเลย ครั้งแรกเจอฝนหนีลงครั้งที่สอง ปั่นหญ้าสู้ไม่ไหวกลับเพราะว่าทางมันโดนหญ้าปิดหมดแล้วเอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ละกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ